มันไม่คุ้มค่าเลยนะครับ ทางด้านของคาเบียเตบาสครับแจ้งเหตุผลที่ลาลิกาสเปนไม่เอา goal line นะครับ ทางด้านของคาเบียเตบาสครับประธานใหญ่ลาลิกาสเปนชี้แจงเหตุผลที่ลีกเนี่ยไม่ใช้ goal line เป็นเพราะเทคโนโลยียังมีข้อผิดพลาดแถมค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสูงเกินไป ไม่คุ้มค่าที่จะติดตั้งนะครับต้องบอกว่าลาลิกาสเปนเป็นหนึ่งเดียวใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปที่ไม่มี goal line ครับแล้วล่าสุดสัปดาห์ก่อน เกิดศึกดราม่าในศึกเอลกลาซิโกอีกแล้วเมื่อลามินยามานปีกของบาซ่าเนี่ยยิงติดเซฟของลูนินโกของเรอัลมาดริดนะครับแบบก้ำกึ่งว่าบอลเนี่ยมันข้ามเส้นเข้าไปเต็มใบแล้วหรือเปล่านะครับ ทางด้านของชาบี้นันเดสกุนซือของบาซ่าบอกว่าเป็นเรื่องน่าอับอายที่ลีกสูงสุดของประเทศเขาเนี่ยขาดเครื่องมือช่วยตัดสินชิ้นสำคัญ ขณะที่คาเบียเตบาสโพสโซเชียลมีเดียแชร์ความผิดพลาดจากเทคโนโลยีนี้ซึ่งเกิดขึ้นในต่างแดนนะครับ กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเราต้องบอกว่าคาเบียเตบาสออกสื่อให้สัมภาษณ์ชี้แจงเพิ่มเติม เขาบอกว่า เหตุผลข้อแรกและสำคัญที่สุดคือเราเห็นว่ามันไม่ใช่เทคโนโลยีที่สมบูรณ์แบบ goal line อยู่ในวงการฟุตบอลมาหลายปี และหากย้อนไปดูประวัติศาสตร์ คุณจะเห็นความผิดพลาดสำคัญจากมันหลายครั้ง ไม่เพียงเท่านั้นตลอด1ซีซั่นมีจังหวะประตูผีเกิดแค่ 3-4 ครั้ง เมื่อพิจารณารวมกับเรื่องที่เทคโนโลยีไม่ perfect คุณจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมาก ดังนั้นมันไม่คุ้มค่ากับการลงทุน 5-6 ล้านยูโร โดยเฉพาะเมื่อคุณสามารถใช้ VAR เพื่อตัดสิน 99% ของเหตุการณ์ในสนามได้อยู่แล้ว โอ้โหนี่คือสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์นะครับ ไม่แค่นั้นครับยังไปโผล่แสดงทัศนะถึงเรื่องอนาคตของเอ็มบัปเป้นะครับกองหน้าของเปเช่ครับเขาบอกว่า ในฐานะแฟนบอลเรอัลมาดริดคนหนึ่งผมดีใจอย่างมากที่เอ็มบัปเป้กำลังจะย้ายมาร่วมทีมเรอัลมาดริดเป็นอะไรที่ชื่นชอบนะครับ โอ้โห ก็โดนสับเละไปครับสำหรับคาเบียเตบาสครับก็บอกว่ามันไม่คุ้มค่า แถมค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสูงเกินไปไม่คุ้มที่จะติดตั้งสำหรับ goal line นะครับ ก็เป็นหนึ่งในหนึ่งเดียวเลยในลีกใหญ่ยุโรป 5 ลีกใหญ่ยุโรปครับที่ไม่มี goal line สำหรับลาลิกาสเปนครับเสียหมดนะครับจัดไปวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมทุกคนมีความคิดเห็นยังไงไม่มีผิดไม่มีถูกจวดไหมผมหน่อยจวดๆมามาจวดๆมา